ที่เคยแอบชอบใบหม่อนตอนประถมอะจำได้ปะพี่นุมาสมัครงานตำแหน่งอะไรเนี่ยพี่
เออ
ไม่ต้องเดี๋ยวให้ผมเดาก่อนดีกว่านี่เลยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยามแหละพี่ เพราะว่าผมจำได้ว่าวุฒิพี่มันจบแค่ป.4 ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือวะ
ขอโทษครับคุณพอดีผมไม่ทันได้มองอะครับ
เฮ้ย พี่นุพานุปะเนี่ย เฮ้ย
แมนเมืองแมนเหรอ
ใช่พี่โอ้โห โลกกลมจังวะแล้วพี่มาทำอะไรเนี่ยสมัครงานเหรอ
อ้าวที่รักมาแล้วเหรอคะ อ่ะ แล้วนี่คุยอยู่กับใครคะ
ก็พี่นุไงพี่นุพานุอ่ะที่เคยแอบชอบใบหม่อนตอนประถมอ่ะจำได้ปะ
อ๋อ จำได้ค่ะ
อ่ะแล้วพี่นุมาสมัครงานตำแหน่งอะไรเนี่ยพี่
เออ
ไม่ต้องเดี๋ยวให้ผมเดาก่อนดีกว่า ก็น่าจะเป็นนี่เลยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยามแหละพี่ เพราะว่าผมจำได้ว่าวุฒิพี่มันจบแค่ป.4 ไม่ใช่เหรอ ก็ ยังไงก็เขารับอยู่แล้วพี่
ตัวเองเข้าไปข้างในบริษัทกันดีกว่าอยู่ข้างนอกมันร้อนอะ
ได้ สู้ๆนะพี่อย่างพี่มีปัญญาทำได้แค่นั้นนะ
ที่รักไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวเขาอ่ะจะช่วยพูดกับท่านประธานให้รับที่รักเข้าทำงานให้ได้
คือถึงจะพูดอย่างนั้นเขาก็กังวลอยู่ดีอ่ะเพราะว่าตำแหน่งที่เขามาสมัครมันซีเรียสไง แต่กับไอพี่นุอ่ะมันได้งานอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันสมัครยามยามไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษาเนี่ย
อีกนานไหมครับกว่าคุณอเนกจะมา
ไม่รู้มาสมัครงานแต่ถามหาท่านประธาน ไปรอฝ่ายบุคคลนู่น
พี่นุ จบแค่ป.4 ก็สมัครได้แค่ยาม จบแค่ป.4 จะมีปัญญาทำอะไรได้นอกจากยาม จริงไหม
จริง ดีนะที่ฉันไม่ตกลงปรงใจคบกับพี่นุตั้งแต่ตอนนั้นไม่งั้นตอนเนี้ยฉันอดตายไปนานแล้ว สวัสดีค่ะท่านประธาน มารอที่ห้องรับรองแล้วค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบไปค่ะ เดี๋ยวเขาไปเตรียมเอกสารก่อนนะ
เข้ามาได้
พนักงานที่มาสมัครงานเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตและควบคู่ฝ่ายขายพิเศษมาถึงแล้วค่ะท่านประธาน
ดี งั้นเรียกเข้ามาพบผมที่ห้องได้เลยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
อ่ะเดี๋ยวก่อน แล้วคุณพานุมาหรือยัง
ถ้าคนชื่อพานุมาถึงแล้วนะคะ แต่ทำไมท่านประธานถึงเรียกคุณคะ
นั่นแหละ เรียกเข้ามาพบผมพร้อมกันเลย
ได้ค่ะ
เชิญครับ เชิญครับคุณเมืองแมน
ครับ
ผมดูประวัติคุณแล้วนะ น่าสนใจมาก ประสบการณ์ก็ดี ตรงตามที่บริษัทเราต้องการ แถมยังพ่วงทั้งนักขายและผู้จัดการด้วย
<laughs> งั้นก็แสดงว่าผมจะได้งานนี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ แต่ยังไม่100%
ทำไมล่ะครับ
เพราะผมต้องให้หุ้นส่วนใหม่ของบริษัทผมเป็นคนตัดสินใจด้วย
โอ้โห ผมเข้าใจกระบวนการครับ คือ คุณอเนกครับผมอยากถามอะไรอย่างหนึ่งอะครับ
ได้ว่ามาสิ
คือทำไมคุณอเนกจะต้องให้คนที่สมัครรปภมาที่ห้องประธานด้วยล่ะครับคือปกติมันจะต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายบุคคลไม่ใช่เหรอครับ
นี่คุณพูดอะไรออกมา รู้ตัวไหม
ผมพูดอะไรผิดเหรอครับ
นี่คือคุณพานุ หุ้นส่วนใหม่ของบริษัทผม
หุ้นส่วน
ใช่
ทำไม
ทำไมฉันจบแค่ป.4 ถึงได้มีปัญญามาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ได้ใช่ไหม นายกำลังจะถามฉันแบบนี้ใช่ไหม การที่ฉันเรียนจบไม่สูง ไม่ได้จบปริญญาตรีเหมือนใครๆแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะหยุดการเรียนรู้ ฉันออกมาทำงาน สั่งสมประสบการณ์ ฉันวิ่งหาโอกาส ฉันไม่รอให้โอกาสวิ่งหาฉัน ฉันถึงมีทุกวันนี้ได้ไง
ใช่ การศึกษาเป็นเรื่องที่ดี แต่การที่คุณดูถูกคนที่จบแค่ป.4 หรือคนที่จบอะไรต่ำกว่าคุณ มันแสดงว่าการศึกษาไม่ได้ช่วยขัดเกลาอะไรคุณเลย คุณก็ด้วยนะ ใบหม่อน
โอ้ คือ ผมขอโทษครับคือ ผมกับพี่นุเนี่ยเราสนิทกันครับคือพี่นุเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนผมครับผมก็เลยหยอกล้อพี่เขาเล่นเฉยๆครับไม่ได้มีเจตนาดูถูกพี่เขาเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปเป็นลูกน้องคนที่จบแค่ป.4 ก็แล้วกันนะครับ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็เชิญออก คุณเลือกเอา
รับได้ครับผมรับได้คืออย่าว่าแต่ป.4 เลยครับให้ผมไปเป็นลูกน้องป.1 ผมก็รับได้ครับขอแค่ผมมีงานทำแล้วผมไม่อดตายนะครับรับผมเข้าทำงานนะครับ
ไอ้เมืองแมน เราเลิกกัน
ยินดีด้วยครับหุ้นส่วนใหม่